สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Mos Jazz พอดแคสต์และตอนนี้บรรยากาศใหม่
ครับ ครับผม
นะครับที่ทำการใหม่
ครับ
นะครับสีสันมีกีตาร์นู่นนี่นั่น
ครับ
และก็ถ่ายแบบ S-Log ด้วย
ใช่ฮะ
นี่คือครั้งแรกที่เราจัดรายการแบบ S-Log
โอ้โห
และมาคุยกันแบบยาวๆยืดๆฟังสบายๆเกี่ยวกับเรื่องคาเมนไรเดอร์และคุณแจ๊ดได้ใส่แว่นด้วย
โอ้ ครับ ใช่ฮะ
คืออยากเลียนแบบคุณมอส
ใช่เพราะว่ามันได้แว่นใหม่มันลืมแว่นเก่า
<laughs> ผมอยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง
ครับผม
และซีรีส์ที่เราจะด่าในวันนี้นั้นก็คือซีรีส์ของคาเมนไรเดอร์ไฟ
อุ้ยซีรีส์ลูกรักเนี่ย
ลูกรักผมเลยเด็กเส้นผมเลยคือผมเนี่ยชื่นชอบไฟมากผมดูไฟตั้งแต่เด็ก
โอ้โห เออ ใช่ เออ
มีข้อดีมากมายแต่ว่าเขาก็มีข้อเสียเหมือนกัน
ครับผม โอ้โห
นะครับลองดูสิว่าข้อเสียของไฟนั้น มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาเป็นประเด็นประเด็นกันไป
ใช่ เดี๋ยวค่อยทยอยพูดกันไป
ทยอยพูดกันไปนะครับคลิปนี้ยาวๆนะครับคนที่หลับอยู่ณตอนนี้เหมือนฟัง
อ่า ครับสบายสบาย อ่า
ASMR
อ๋อ
นะครับเราจะมีเสียง
อืมไม่มีฮะถ้าเกิดมีอย่างนี้แสดงว่าคุณมอสตด เออ
<laughs> ผมบอกคุณจะไปโกนหัว
เออผมไม่โกน
ถ้าเกิดจะใส่แว่นมึงต้องโกนหัวมึงถึงจะฮา
ไม่หาแล้ว ผมเคยหาที่ไหนอ่ะผมไม่หาตลอดอ่ะ อะผมโดนแกล้งผมสนุกไหม
หลังๆนี่มีมุกใหม่นะคุณแจนะมุกติดอ่างอะไรอย่างนี้เขาฮากัน
อะไร โอ้ไม่มีมุกมึงขยี้กู มันควรต้องตัดด้วยติดอ่างอ่ะ
<laughs> ไม่ผมชี้แล้วไง
อ๋อ
มันต้องฮาละ
ครับ
<laughs> อ่ะประเด็นแรกในซีรีส์ไฟ
อืม
ต้องบอกก่อนหน้านี้ว่าไรเดอร์ริวคิดที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ไรเดอร์นี่โผล่มาเยอะมาก
อันนี้เรื่องจริงครับ
มีกี่ตัว13ตัว
ใช่ฮะ
โผล่มาเยอะแยะแล้วมี monster แล้วมีตัวไรเดอร์ที่นอกระบบอีก
เออ
มีเยอะแยะมากมายแต่ว่าในซีรีส์ไฟมีอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกัน
ใช่ครับ อ่าถ้าเกิดเป็นนับเป็นไรได้หลักๆสามตัว
น้อยมากนะ
น้อยมากครับ
ในซีรีส์นะ
ใช่ฮะ
3ตัวเท่านั้น
โอ้โห
คือเอาง่ายๆคือว่าพระรองเนี่ยออกมาตอนที่เท่าไหร่ดีกว่า
โน
ไคสะของเราเนี่ยกว่าจะออกมาได้
โอ้โหนะฮะ
น้อยไหม
ครับ
และกว่าเดลต้าจะออกมา
ครับ
ส่วนใหญ่นี่ก็จะแย่งเข็มขัดกันไปกันมา
ใช่ครับผม
ไอตอนหนึ่งซาวดาเนี่ยแย่งเข็มขัดกันมาแล้วได้เข็มขัด3เส้นแล้วเสือกเอาคืนไปอีก
ยังไงต่อ เขาบอกว่าพลังของเขาไม่จำเป็นต้องใช้ไรเดอร์
ฝั่งของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากเกินไปอยากให้ฝั่งนี้เก่งมาก
เออ โอ้โห
สุดท้ายโดนมุราคามิกระทืบไม่น่าเชื่อเลยว่าเข็มขัดจะผัดกันใส่อ่ะแต่ว่าอาถรรพ์ของเข็มขัดก็มีเหมือนกันอย่างคนที่ไม่ใช่อันเฟนนอกเนี่ย
อืม ยังไงครับผม เออ
ก็ใช้ไม่ได้
อ่าใช่ครับใน
มันมีเงื่อนไขของเขานะเพราะตั้งแต่แรกที่มาริใช้นั้นตอนแรกมาริได้แค่อันเฟนอกโค้ดแต่ว่าเธอไม่ได้เป็นอันเฟนอก
จริงฮะ ใช่
ก็คือแบบใช้ปุ๊บแล้วเด้งออก
error เลย
error เลยมันก็จะมีแบบจุดนี้แหละ
ครับ เออ
ที่เป็นจุดขายว่าคนธรรมดาไม่สามารถใช้เข็มขัดศักดิ์สิทธิ์ได้
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะอันนี้มึงศักดิ์สิทธิ์มึงแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช้แล้วตายกันเนี่ย
มูฟี่เนี่ยเขาเป็นเข็มขัดศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห ใครสะใช้แล้วตายหากันศักดิ์สิทธิ์มึงใช่ไหมเนี่ย
คนที่เป็นอันฟินอกเท่านั้นถึงจะใช้ได้
โอ้โหครับ
เอาต่อมาคุณแจ็คครับ
ยังไงฮะ
ทำไมร่างมีแค่พระเอกร่างต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นร่างไฟ Accel Form หรือว่า
อืม
Buster Form ทำไมต้องมีเฉพาะพระเอกเท่านั้น
อันนี้เนี่ยเหมือนเขาอยากจะมาชูโรงแค่ไฟหรือเปล่าหรือความเทคโนโลยีว่าไฟตัวหลักต้องเด่นที่สุดหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ขนาดว่าเรื่องริวคิเนี่ยไนท์ยังมีร่างสุดยอดแต่ว่าไคสะในเรื่องนี้ในซีรีส์ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ไคสาเนี่ยคือเป็นคนให้ Accel Form ให้กับไฟด้วยนะเพราะว่าตัวเองใส่ไม่ได้
ใช่ครับ อ๋อ
ไม่มีตัวใส่
เออ
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยได้มาแท้ๆ
หรือเขาเห็นชิปไงสีแดงๆอ้าวหน้าไฟนี่หว่า กูต้องให้มึงละ
<laughs> แล้วตัวเองก็ไม่ถูกกับทาคุมินะแต่ก็ยังให้เพราะว่าเขารักเพื่อน
เออ ใช่ฮะ จริงฮะ
<laughs> ไม่รักจริงว่ะ
รักที่อะไร เพราะว่ามันทะนงตัวเองว่ากูเก่งที่สุด
อ๋อตอนนั้นคุสกะเนี่ยเขาเก่งกับทาคุมิเยอะไง
เออ อ่าใช่ครับ
ก็เลยอยากให้ไฟเขาเก่งบ้าง
โอ้โหฮะ
และคราวนี้แม่งเก่งเวอร์เลยรักกี้โคเวอร์ต้นเรื่องเนี่ยสู้ไม่ได้เลยความเร็วของไฟอ่ะ
ใช่ เออ ใช่ครับ
แล้วยิ่งได้ร่าง Buster Form
โอ้ร่างนี้
มาได้ยังไงก็ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นสมบัติของพ่อส่งมาให้
อัน ใช่ครับ
อันนี้พูดถึงว่าในเฉพาะซีรีส์นะไม่นับภาค20
ครับ
ปีที่มีไคสาร่างเล็กนะ
เออเออ
อันนั้นเราไม่นับนะ
อันนี้เราเจาะซีรีส์อยู่แล้ว
เจาะแค่ซีรีส์ซึ่ง
อ่านะฮะ
Buster Form พ่อส่งมาให้แล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟอ่ะคือก็รู้ว่ามันใช้ได้แค่ไฟ
ครับ เออมันไม่เป็นตัวกากบาทมันเป็นขีดเดียว
ทำไมต้องรักไฟคนเดียวทำไมไฟต้องอัปเกรดอยู่คนเดียวไคสะ เดลต้าว่าไง
เพราะเขาคิดว่าไอเดลต้าเนี่ยมันก็บอกอยู่แต่ในเรื่องอยู่แล้วว่าเป็นเข็มขัดที่แข็งแกร่งที่สุด ขนาดคนผู้เคยสวมใส่เนี่ยยังสามารถมีพลังพิเศษ
แข็งแกร่งเฉพาะคนใช้หรือเปล่า
ไม่รู้ไง
ถ้าเกิดว่าคนใช้เก่งเนี่ยมันก็จะเก่งตาม
ก็เสริมกันไป
แต่ว่ามิฮาระไปใช้เนี่ยก็สู้ใครไม่ได้เลย
เออว่ะใช่ใช่
เอาตรงๆเลยสู้ใครไม่ได้จริงๆขนาดอันไฟนอกกระจอกกระจอกนะ
เออ เออ
ยังสู้ไม่ได้ต้องให้ไคสากับไฟเนี่ยมาช่วยรุม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
หูอย่างนั้นเลย
ขนาดประธานมุราคามิใช้เดลต้าก็ยังดูโอเคอยู่
โอเคเหรอ
แต่ว่าก็โด
ไอสัตว์โดนไคสา
นสองตัวลุมไง
เขาตัวกับไคสาเขาสู้ไม่ได้นะไอที่มันมาดวลรถกันอะไคสาปัดกระเด็นเลยมูราคามิกระเด็นแล้วก็กลับมาใช้ร่างอันฟินอกเหมือนเดิมไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่าสำหรับเดลต้าหรือว่าตอนนั้นต้องยกให้กับไคสาเพราะเขากำลังจะตายแล้ว
โอ้ โอ้โหครับ อ่าครับผม ครับ อืม ครับ กำลังจะตายด้วย
ก็คือต้องให้เขาเก่งหน่อย
โอ้โหครับ
นะครับสำหรับตัวของไคสะและเดลต้าไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีร่าง
อืม
พ่อไม่รักพ่อเขารักมาริมากกว่าเขานึกว่ามาริใช้เข็มขัดไฟได้มั้ง
อืม อ่า แต่เขาก็น่าจะเห็นรู้ไงว่าทาคุมิเป็นคนใช้นะเอออะไรกันเนี่ย
ก็ส่งให้แต่ตัวของมาริแหละ
อ่าครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมไฟถึงมีร่างเยอะกว่าชาวบ้านเขา
ครับผม
นะครับเอาต่อมา
ยังไงอีกฮะ
ช่วงแรกของหนังนั้นเป็นหนังรักหรือเปล่า
เออมันเป็นเกี่ยวกับการเดินทางนะ
การเดินทางมีสลับกระเป๋าด้วยผมนึกว่าหนังรักละครเกาหลีหรือเปล่าสลับกระเป๋ากันแบบนี้ถ้าเกิดว่าคนดูไรเดอร์มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่เคยเจอหน้าอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับผม ครับ อือหือ เออจริงฮะ
เฮ้ยไอ้ห่าสลับกระเป๋าได้ยังไงวะ
เออ
แล้วทางเรื่องเนี่ยแย่งแต่มาริ
อื
ไคโดเจอมาริก็ชอบ
ครับผม
คุสกะเจอมาริก็ชอบ <laughs> อีนี่ชอบจริงเปล่า
โอ้โห อีนี่ก็ชอบ เขาแบบปากแข็งไง
อ๋อเขาปากแข็ง
ใช่ จริงถ้าไม่ชอบเนี่ยคือไม่อยากอยู่หรอก
คิบะเขาชอบมาริไหม
คิบะคะเขาไม่ชอบหรอก คิบะเขาชอบอินุอิ
<laughs>
เห็นไหมอยู่กับอินุอิเนี่ยยิ้มตลอด
เขามาหมดศรัทธากับผู้หญิงแล้วตั้งแต่ตัวของไทม์พิงเนี่ยหักอกเขา
เออ จริงแล้วไปเอากับญาติอ่ะมึงคิดได้ยังไงวะ
เป็นเจ้าชายนิทราไม่น่าจะฟื้นแล้ว
โอ้โห
ฟื้นขึ้นมาได้ยังไง
ไอคิบะไม่น่าจะหลงกลผู้หญิงคนนี้ ตั้งแต่มันทอดทิ้งเทสึยะในไทม์เรนเจอร์แล้วไอ้เหี้ย
สุดท้ายเขาก็ตายไง
ครับผม
สุดท้ายคิบะเนี่ยคล้ายๆกับว่าเหมือนกับเป็นคู่จิ้นกับทาคุมิ
อืม
ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับมันจะมีซีนเข้าใจผิดกันเยอะมาก
จริงครับผม
คือแบบไอ้เฮ้ยมึงก็อีกนิดเดียวจังหวะอีกนิดเดียวอ่ะทำไมมึงไม่ลงล็อกกันสักทีวะอยู่ดีมันก็เจอกันอ่ะในที่สุดเขาก็รู้ว่าฝั่งนี้คือไฟฝั่งนี้คืออันฟินอกที่เป็นคนดี
เออ อืม ก็นึ กว่าจะแบบดีๆกันแล้วนึกว่าจะร่วมมือกันแล้ว
แต่ว่าคู่สกะเสือกทำให้แตกแยกกันผมไม่รู้ว่าทำไมคุสกะถึงทำแบบนั้น
อืมครับ
คือไม่ชอบอินุยทาคุมิแจ๊บๆอะไรเนี่ยแจ๊บๆอะไร
จับไม่มีฮะ
อ๋อไม่มี
เขาไม่ได้ยินหรอก
นะครับผมไม่รู้ว่าคุสกะเขาคิดอะไรอยู่เขาไม่อยากให้อินุยทาคุมิมีเพื่อนหรือยังไง
เออ หรือว่าไม่อยากให้คนไปยุ่งกับอัลเฟนอก
คือผมไม่รู้ว่าทำไมพระเอกถึงโง่ขนาดนี้เข็มขัดไฟอยู่ในกระเป๋าข้างหลังตั้งนานทำไมตัวของไคสายิงโป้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 งเฮ้ยอะไรวะไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังได้ยังไง
อืม เออ
มันกระโดดมาจากไหนดีวะไม่รู้ได้ยังไงวะ
มันหมดไง
ตัวของคู่สกาเนี่ยแปลงร่างเป็นไฟเนี่ยแล้วไปโจมตีใส่คิบะ
ครับ เออ
จังหวะดีมากกับร่างทีนึงแล้วยิ้ม
ทำไมฮะ เออ
แล้วก็โยนความผิดให้กับคิบะไปคือตัวเองก็ถอดเข็มขัดพอดีเลยนะไอ้ทาคุมิก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้โห ครับผม ใช่ฮะ
นึกว่าตัวคิบะขโมยเข็มขัดไป
ใช่ฮะ
ก็เลยเกิดการต่อสู้อีกแล้ว
โอ้โห
แล้วครั้งนี้ผมรู้เลยว่าเดลต้าแม่งกากจริงเพราะขนาดไอเดลต้านี่แปลงร่างโดยคิตาสกินะไปห้ามปรามไฟกับคิบะต่อสู้กันไอสัตว์สู้ไม่ได้
อ่ะยังไงครับ จิ อืม คิบะ ใช่ เขาแพ้โคลนหรือเปล่าตรงนั้น
ไม่เขาแรงแค้นของคิบะกับไฟมันรุนแรงมากเขาเลยไม่มันละเริ่มสู้ไม่ได้แล้วเข็มขัดนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ <laughs> ก็เบื่อ
ก็เลยส่งให้กับตัวของซาวดะแต่ซาวดะก็เสือกไปให้กับคู่สโกะ
อ่าใช่ คุสกะเว้ยมันจบแล้วคุสโกะอะไรมึงอะมันจบสิ้นแล้วไม่มีต่อไป อันเฟนอกก็ไม่มีออฟเฟนอส
เราติดคำว่าอันเฟนออกไปแล้ว
อ่าครับผม
นะครับมันก็เลยวุ่นวนวนวนอยู่แค่นี้
ครับผม
นะครับสำหรับตัวนี้อย่าว่าพระเอกโง่นะมาริก็โง่คู่สกาจะตายอยู่แล้วเรียกมาริตั้งนานมาริวิ่งวนอะไรวะเขาต่อสู้กันตรงนี้
เออ มันหินมันเป็นหินหลายขั้นหรือเปล่า
ลัคกี้โคเวอร์มันระเบิดใส่ตัวของคู่สกา
อ๋อครับผม
มันไม่ได้ดีได้ยังไง
อันนี้เขาอาจจะอารามตกใจ
ลองตกใจ
เออผมอุตส่าห์หาแถให้ที่สุดแล้วนะ
เนื้อเรื่องบทจะง่ายก็ง่ายบทจะยากก็ยาก
อืม ใช่
เรายิ่งตอนราชันอันเฟนอก
ทำไมฮะ
พูดถึงมันนานมากเลยนะ
ครับผม
ตั้งแต่ พ่อของเขานะ
อืม
บอกว่าเฮ้ยเราต้องตามหาราชัน
อืม
ที่เขาส่งเข็มขัดไปให้ลูกนั้น
อืม
เขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยในโรงเรียนริวเซคนไหนคือราชันจะได้ฆ่าไงจะได้จบๆกันไป
อ๋อ อ๋อ จะได้จบไปเผ่าพันธุ์อันฟินอกจะได้จบ
จะได้จบไปเพราะว่าเผ่าพันธุ์อัลเฟนอกนั้นคือชีวิตมันสั้น
อืม
นะครับมันเหมือนกับวิวัฒนาการมันเกินขีดจำกัดของมนุษย์มากเกินไป
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้ยทำลายล้างดีกว่า
ไม่สมควร ไม่สมควรมีครับ
ก็เลยตามหาราชันซะแต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
ทำให้ลูกลำบากอีก
โอ้โห
นี่นะตัวเองนะไปขโมยเข็มขัดจากบริษัทตัวเองที่เป็นประธานนะ
เออ
เพื่อให้ลูกใช้
ตั้งแต่ต้นเรื่อง
แล้วตัวเองนั้นก็มาอยู่ใต้ดินไม่รู้ว่าอยู่ทำไม
ใช่เขาอุตส่าห์ไปสำรวจเอ้ยข้างล่างเนี่ยเสือกไปทำร้ายเขา
แล้วไปทำร้ายเขาทำไมอ่ะ
เออ
ก็มึงจะปกป้องคนไม่ใช่เหรอ
ใช่
มึงจะทำร้ายอันฟินอกไม่ใช่หรือ
ใช่
แล้วอยู่ดีมาเปลี่ยนบทนะ
โอ้โห
อยากเป็นคนดี
อะไรวะ
ให้คิบะเป็นประธานเพราะว่าคิบะนั้นรักมนุษย์
ครับผม
อยากปกป้องมนุษย์ก็เลยให้คิบะเป็นประธานแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าคิบะแม่งชั่วแล้ว
อืม โอ้โห
ไม่รู้ได้ยังไงวะ
โอ้โหเขาเรียกว่ามันยังมีความกลับไปกลับมาอยู่ นะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้แบบเฮ้ยสรุปแต่ละตัวละครมึงต้องการอะไรกันแน่บอกต้องการแบบนี้แต่ทำอีกแบบหนึ่ง
พ่อต้องการอะไร
อืมใช่ครับ
นะครับแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยเหมือนกับราชันที่ผมบอกไป
เออ
กล่าวขวัญมานานมาก
จริง
กล่าวมาตั้งแต่ตอน40อะว่าง่ายคือกล่าวขวัญมานานมากๆ
นึกว่าฝั่งพระเอกฝั่งแบบพวกเราดีๆจะเจอไอ้เหี้ย
สุดท้ายนะตอนเดียวจบราชันตอนเทโลโอแปลงร่างปุ้ม
อืม
แปลงเป็นราชันตอนที่คิบะเจอกับทาคุมิครั้งสุดท้ายน่ะราชันแปลงร่าง
อืม เออ
<laughs> พูดถึงมันนานมากว่าเฮ้ยมันจะทำลายล้างโลกทำลายมนุษยชาตินู่นนี่นั่นถ้าเกิดราชันเกิดขึ้นมา
ครับผม ครับ อืม
สุดท้ายเป็นยังไงไปแช่น้ำว่าน
เออจริง
ง่ายๆเลยแล้วไม่ตายด้วยเฮ้ยบทสรุปคืออะไรอ่ะ
เขาไม่อยากให้เผ่าพันธุ์อัลเฟนอกสูญหายหรือเปล่า
แล้ว20 ปีไฟคืออะไรอ่ะ
เออราชันหายไปไหน
เอางี้ดีกว่าไอ้กลุ่มสมาร์ทเบนรุ่นใหม่อ่ะมึงไปฆ่าราชันดีกว่า
เออ
อันฟินอกจะได้ตายไป
เออใช่
จะไปตามล่าอันฟินอกทำไม
ใช่ครับ
ตามล่าราชันดีกว่า
โอ้โหนี่เราลามไป20 ปีเฮ้ย
เอาใช่ผมอยากลามจริงๆเพราะว่า 20 ปีมันขัดหูขัดตาโชคดีที่ผมไม่ได้ดู
โอ้โห เออ โอ้ครับผมไม่ดูเฮียอะไรนะมันก็ดูอ่ะเราดึงมาในซีรีส์ดีกว่านะฮะก็คือแบบว่ามันไม่คุ้มอ่ะในการดึงมาเอาจริงๆราชันเนี่ยเขาเรียกว่ากว่ามันจะแบบได้มีร่างเนี่ยกว่าเราจะเห็นเนี่ยก็หลายตอนเหมือนกัน
มันต้องกินอันฟินอกเยอะขนาดไหนคุณแจ๊คครับกินเยอะมากๆเลยแล้วสุดท้ายโอ้แปลงร่างต่อยตีแป๊บเดียวก็รู้ว่าเฮ้ยเขาเก่งกว่าบัตเตอร์ฟอร์มนะ
ใช่ ใช่ครับ โอ้โห อืม
แต่ว่าเฮ้ยเจอขี้บาจับล็อกแค่นี้ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วเป็นไปได้ยังไง
ครับผม เออ
ทำไมมันถึงทำอะไรไม่ได้
ใช่
เฮ้ยขี้บามันจะเก่งอะไรขนาดนั้นแล้วมันโดนโจมตีไปแล้วเหมือนรีบตัดจบอะ
โอ้โห น่าจะ ค่าข้อเสียช่วงท้ายๆเลยใช่ไหม
ที่จริงอะซีรีส์ไฟอะควรแบบวิสาอะประมาณ52
อืม
53ตอนกำลังดี
อืม หรือว่ามันไปยืดตอนต้นเรื่องมากเกินไปที่กว่าแบบเออินุอิมาริเคทาโร่
มันยืดมากเกินไป
จะได้มาอยู่ร่วมกันมันอยู่นอกเมืองมากเกินไปกว่าจะได้มาสร้างเครื่องซักผ้าอะไร
ใช่ใช่ครับกว่าจะเจอไคไซ
ใช่
กว่าจะเจอเดลต้า
ถ้าเกิดว่าผมว่าถ้าเกิด3ตัวเนี้ยมันรวบกันสักประมาณตอน2ตอนให้มันแบบอยู่ด้วยกันสร้างไอ้ซักรีดด้วยกันเร็วกว่านี้สักตอน2ตอนอาจจะช่วงท้ายอาจจะดีกว่านี้
อาจจะดีกว่านี้ใช่หรือไม่ก็ตอนที่โรงเรียนรูเซไอ้ช่วงนั้นก็นานเหมือนกัน
ใช่ เออ เออจริงจริง
โดยเฉพาะตัวของคุสโกะ
คุสกะ
คุสกะนี่ไอ้มือเปื้อนเลือดจำไม่ได้ไอ้สัตว์บอกว่าเฮ้ยฉันจำได้ละ อินุอินะอินุอิมันทำร้าย
โอ้โหใส่ความมั่วหมด
เขานึกว่าอินุอิเป็นคนฆ่าเขาก็เลยแคสอินุอิ
อ๋อ เอาอุ้ยนะฮะ
คุสกะแม่งมั่วซั่ว แรกๆแม่งเท่นะหลังๆแม่งมั่วซั่ว
ใช่ จริงแล้วถ้ามันทำเหมือนกับรู้ว่าเฮ้ยคุสกะเนี่ยเป็นคนรู้ปริศนาทั้งหมดโรงเรียนริวเซจริงๆไม่ใช่มึงมั่วไอ้เหี้ยสวดะนู่น ของจริง
และสวดาก็รักมาริด้วย
จริง โอ้ยคนนี้เสน่ห์แรงมาก
คือถ้าเกิดมาริมาเนี่ยคือทุกคนต้องหลงเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขนาดมาในซีรีส์คิบะเนี่ยทุกคนยังหลงเสน่ห์
อ่าครับผม
วาตารุกับไทงะแย่งกันอ่ะ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อแย่งกันเป็นควีนอ่ะ
โอ้โห
ขนาดภาคนิเคตไอ้โปรไกอ่ะ
อ่าใช่
ต้องแต่งงานคิดดูแล้วกัน
เออ
แล้วก็มาภาคล่าสุดภาค20ปีคูสกะขนาดเป็นหุ่นยนต์นะจะมาดูดปากกับมาริคิดดูขนาดเป็นร่างอัลฟินอเขายังชอบ
ครับผม เออ โอ้โห เออ
ทำไมมาริมันเนื้อหอมอย่างนี้
เนื้อหอมอะ ทาคุมิก็เลยล่อไป
นะครับอันนี้คือสมใจเขาแล้วล่ะ
ครับผม
นะครับผู้กำกับเขาอยากจะได้แบบนี้เพราะเขาอยากให้ทั้งสองคนนี้มาสมหวังสักทีหนึ่งเพราะว่าตอนจบมันคลุมเครือไง
โอ้โห อ่าครับผม เออ
ว่าเฮ้ยมันนอนเนี่ยนอนแบบที่โล่งๆเนี่ย
อืม
มันจะจบยังไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยติดตาข่ายว่ะ
อืม อ่าเพราะเขารู้ไงว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉากจดจำก็คือฉากติดตะข่าย สู้ความ
ก็ประมาณนี้
ครับผม
สลับไฟ
อืมครับ
นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าเราไม่พูดถึงไอ้พวกภาคพิเศษภาค
ครับ เออ
movie นะเราจะพูดถึงซีรีส์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่ามานั้นก็ตามนี้นะครับข้อเสียที่มันแย่ยังไง
ใช่ ข้อเสีย อืม
มันอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าข้อดีเอาตรงๆมันก็มีเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับเราพูดไปแล้ว
เราพูดไปเยอะแล้วว่าข้อดีไฟเพราะเราเนี่ยก็อวยไฟอยู่แล้ว
เออ ใช่ครับ
คุณแจ็คก็อวยไฟ
เฮ้ยผมไม่เคยอวยมีแต่คุณมอสอวยเขามีแต่คอมเมนต์บอกคุณมอสเนี่ยไอสัตว์ทั้งชีวิตดูแต่ไฟหรือเปล่า
จริงเหรอ
อวยอยู่นั่นแหละ
ไม่มึงเม้นหรือเปล่า
เอ้ยไม่มีผมไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมึงอวยอะไรมึงอวยคูกะ
ผมอวยคมฮะ
บอกว่าปากบอกว่ารักไรเดอร์เนี่ยไฟเนี่ยสุดยอดของจริงซีรีส์เนี่ยขึ้นหิ้งเอาตรงๆแต่ว่าข้อเสียเนี่ยเอาจริงๆนะมันเล็กน้อยเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้เรื่องมันอาจจะดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ
เออ โอ้โหครับ เออนะฮะ อุ้ย ผมว่าตายตอนจบอะส่วนสำคัญนะผมไหม
มันเล็กไปหน่อยถ้าเกิดตัดตรงส่วนของคุณยูกะให้น้อยลงไอ้ที่ไปแย่งคุณยูกะตั้งนานไอ้สัตว์ไม่แย่ง
เออ เออสงสัยตอนนั้นเขาเขียนบทเพลินไปหน่อยช่วงท้ายไอ้เหี้ยไม่ทันละ
เฮ้ย
ถ้าผมว่าถ้าเกิดว่าช่วงท้ายถ้าเกิดให้ราชันเนี่ย
ไอ้
มันมีบทบาทมากกว่านี้แล้วก็มีจุดประสงค์ให้รู้ลึกมากกว่านี้มันจะเข้มข้นมากนะ
ให้ราชันเนี่ยพูดเยอะกว่านี้แสดงอำนาจไงเหมือนตอนที่ร่างคนเขาโผล่มาเนี่ยเขาจะกินอัลเฟนอกเนี่ยเขาพูดออกมาเลยนะ
อ่าครับ ครับ ใช่อ๋อ
ราชันเขาต้องพูดได้
ใช่ครับผม
เขาต้องมีแบบจิตวิญญาณมากกว่านี้ใส่จิตวิญญาณลงไปชั่วร้ายแบบอีโวก็ได้
อืม ใช่ ใช่ครับ
นะครับพูดเยอะๆหน่อยกูจะทำลายล้างโลกกูจะฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้ก็ว่ากันไปไม่ใช่ตอนจบไอสัตว์ไปแช่น้ำว่านทำอะไรไม่ได้
เออ ครับ อืม
แช่น้ำว่านเกือบ20 ปีโผล่มาไอสัตว์ในเอาไซเดอร์ตัวเรียมเลยเฮีย <laughs> แช่เพลินไปหน่อย
เออตัวขาวสะอาดเลย
ผมไม่รู้ว่าชุดนั้นพังหรือเปล่าไอที่ไปย่ำยีในตัวของเกรดมาเจตี้ไอสัตว์ไปคุกฝุ่น
เออ โอ้ใช่ ขาด ใช่
ชุดขาดหรือเปล่าก็เลยทำชุดใหม่แล้วชุดหน้าตาไม่เหมือนด้วย
เออ อันนี้เรื่องจริง ใช่
แล้วราชันโผล่มาในเอาไซเดอร์ไอสัตว์มายิงปิ้วปิ้วปิ้วไม่ออกไปต่อสู้เลย
เออ
ผมว่าเอาง่ายๆคือใช้ราชันไม่ค่อยคุ้ม
เออ
ราชันนี่คือตัวร้ายนะ
เออ
ตัวร้ายที่บัตเตอร์ฟอร์มโค่นไม่ได้นะ
ครับ คุณจำไว้
คุณจำไว้
เออ
ผู้กำกับคุณจำไว้ไม่ใช่เอาคุสกะมายิงปืน
เออ ใช่มันเลอะเทอะแล้ว เผ่าพันธุ์แอนดงแอนดรอยเลอะเทอะแล้วเอาจริง เออ
นี่นะผมอุตส่าห์มโนให้นะว่าตัวของอันเฟนอกตัวหนึ่งที่แปลงเป็นคุสกะเอาจริงๆนะผมว่าบทเดิมมาดูเท่
อืม
ดูแบบมีมาดแต่บทใหม่ผมว่ามันยิ้มเยอะเกินไป
จริงฮะ
คุสกะมารอบนี้เอาแค่มีมตั้งแต่ทำท่าอย่างนี้นะ
ใช่ เออ ใช่อ่ะ
คุสกะมันต้องเป็นธรรมชาติมากกว่านี้
ใช่ครับ
คือหน้าโกรธเขาก็มีอยู่แต่ว่าหลังๆมันอวยทาคุมิมากเกินไปยิ่งภาค20
จริง ครับผม
ปีตอนแรกอวยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยคุสกะไม่เคยอวยทาคุมิ
อืมจริง
มีแต่ด่า
ใช่มันเป็นปรปักษ์เออก็รู้ไว้
ไม่
อันนี้ประมาณนี้
พี่งั้นพี่เป็นคนกำกับเองแล้วกัน
ผมไม่ได้พูดกับ
แต่ผมวิจารณ์
ผม มีสิทธิวิจารณ์นี่คือคนดูเพราะว่าเราสนับสนุน นะฮะแค่นั้นเองนะฮะ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซีรีส์ไฟนะครับที่เรามาบ่นยับยับยับกันในวันนี้นะครับคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้เช่นเคยแล้วกัน
ครับผม เออ ใช่เออ ครับคิดว่าแบบมันมีข้อเสียอะไรอีกหรือว่าที่คุณไม่ชอบในเรื่องไฟพิมพ์มาได้นะฮะอันนี้เปิดโอกาสให้คุณแสดงความคิดเห็นอีกด้านหนึ่งแล้ว
แล้วชอบไหมบรรยากาศอย่างเงี้ยชอบไหมบรรยากาศโล่งๆสีแบบนี้นะครับการพูดแบบนี้สบายๆนั่งกันแบบชิลๆแบบนี้ชอบไหม
เออ โอ้โห ครับผม ครับ เออ ใช่ ชอบคุณเนี่ยเฮ้ผมสามารถคุยอย่างนี้ได้เลย
เห็นนะ
อย่างนี้ได้เลย เนี่ยชอบป่ะเออ
ผมไม่รู้ว่าแดดแรงหรือเปล่าผมจะใส่แว่นเนี่ย
โอ้โหอย่างนั้นมึงอะแดดแรงหรือเปล่าล่ะใส่มากี่ปีแล้วมึงอะนะฮะถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ อันคลิปนี้ด้วยแล้วกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับ50 บาทก็ไปสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง Movie Dog นะอีกช่องหนึ่งของพวกเรานะฮะและเข้า Discord ด้วยนะช่องนั้นนะฮะ เสื้อก็ยังมีเหมือนเช่นเคยแต่ตอนนี้ไม่ได้เอามานะครับหนังแมว300หนังหมี400 บาทนะฮะ
เดี๋ยวขึ้นภาพไว้เลยหนังแมว300
นะ
บาทหนังหมี limited 400 บาททุกตัวต้องย้ำเลยนะว่าส่งฟรีทุกตัวกันไป
ใช่ครับ
นะครับ
โอ้โหวันนี้ก็ถ้าเกิดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun แล้วก็แฟนเพจ Movie Dog นะครับ
ใช่ฮะ
2แฟนเพจนี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมไปติดตามชมละกันขอร้องเลยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพมีมต่างๆนานาไว้ลงเพจละกัน
ใช่ฮะ จริง ได้ครับ
นะครับอ่ะ
วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วฮะไม่มีอะไรฝากแล้วขอ
ตามนี้ ครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอนครับเนี่ยมึงวิจารณ์เยอะนะ บทที่อะไรเนี่ยมึงส่งอะไรให้กูเนี่ยกูรักไฟไอ้สัส
คืออะไรคือกระดาษปากพูด คือผมบังคับให้พูดไงคือผมต้องพูดใช่ไหม
ใช่คือผมโดนบังคับให้พูดจริงๆอะ
บังคับอะไร มึงอะคิดมาจากหัว